โอ้ เร่งครับ โอ้
ไปให้ไปเลย
ตายไม่ตึงนะครับไกลเกิน <laughs> โอ้ปลิวครับ
ไม่นึกเลยอยู่
กินได้อยู่ครับ
เร่ง นะ มันไม่ก่อยนั่นดีไหม
ได้มือดีเดี๋ยวผมต้องปรับ
ลงเร็วลงเร็ว มาเร็ว ลงนิ่มไหมครับลงนิ่มไหมครับมาเร็วครับมาเร็วครับมาเร็วลบก่อนครับ <laughs> โอ้
ว่าใช้ระเบิดแล้ว มันกินกินกินอ่า กิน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 ปลากินปลาจังนี่ผมอ่านอ่านเต็มเลยอ่ะ
กินแกงอยู่ไป เออ
ไปดิ
ปุ๊บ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 เลยเดี๋ยวเดี๋ยว รอยยี่ปีก็รับตังค์ไว้ อืมจับบุโต รับตังขาไหมนะครับตังขาไหม ก็ตังขามันชาลงเลย นะครับ ดาว ดาวไหนเดี๋ยวปรับลงมาเลยเราเป็ดทิพย์อยู่รอย ครับผมตัวหวานหวานนั้นนี่ก็ โลปาร์กับนิ่มๆ
มันต้องมาจองวันอย่างนี้นะเที่ยงเลย ช่วยกว่าดี เด็ดมันไม่นี่
เดี๋ยวป่าป่าบัดโจตั้งสีเลยทีนี้แหละ จะไม่เราอ้วนไม่ปัก ดินเนี่ยก่อน
ตั้งลำแล้วครับ
ลุงนิ่มไหมครับตีนี้นิ่มไหมครับ มาเร็วครับมาเร็วครับ หยุดเลยครับ
ตัวติดติดนัว ไหนนี่ได้มั้ยโอ้เจ้าเจ้ามาบนนี้นี่จ้ะ โอ้มาละ
ดูน้ำมันออกครับ
ดูดน้ำมันออกจากตั้งครับ เดี๋ยวประกันดูดน้ำมันออกจากตั้ง
บินไล่เตียวมันยังไม่ไม่เม็ดเลย สามเตียวครับ
ตอนดูดกลับนี่ออกเร็วกาเลยเราว่า
ออกเต็มเลยนะ
ไอ้ว่ากองมันดีป่ะน้องตรงไหนตั้งมันกองไม่ดี
ออกมาแล้วมาแล้ว
ดีนะแต่ว่าลงเรียกก่อน ไม่ตั้งเลยครับดังกลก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 อ่ะ ไอ้อาร์ตเลยครับวันนี้ ไปเบิกมันที่ไหนล่ะทีนี้ ได้มันอยู่ไหนแล้ว
ผมเป็นเส้นเป็นเล็กได้ไหม